สวัสดีครับ อยู่กับ Honda Civic FB นะครับ เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่นิยมมาติดตั้งกันที่ร้านนะครับ โดยติดจอ Android นะครับรุ่น
กระเช้าขอบคุณจาก Grab ใหม่
Kansas นะครับ
กระเช้าความสุขที่ให้คุณส่งของขวัญปีใหม่
1109 นะครับ ความละเอียดหน้าจอ 1280x720 นะครับ ตัวนี้เป็น CPU 8 Core นะครับ
คุณคนที่เคยช่วยเหลือ
Android 10 นะครับ
พร้อมๆกับได้ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
RAM 3 ROM 32 เป็นระบบ 5G นะครับ
ช่วยให้พวกเขา ปรับตัวได้ไม่ยากเกินไป
รองรับ Apple CarPlay นะครับผม
ช่วยให้ครอบครัวเขายังมีกิน
แล้วก็จอ 9 นิ้ว
และช่วยให้อีกหลายคน
IPS 2.5D นะครับ
ยังได้ทำอาชีพที่รัก
สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับผมมีสล็อตเสียบซิมการ์ดให้นะครับ
นี่คือของขวัญปีใหม่
USB ให้มาทั้งหมด 3พอร์ตนะครับ
ที่จะทำให้พวกเขารู้ว่า ช่วงเวลาที่ยากลำบาก
หน้าจอเดิมๆ เป็นแบบนี้นะครับ
คนไทยก็จะไม่ทิ้งกัน
พอร์ต USB เดิมตรงนี้
มาเริ่มต้นปี
ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
ความสุข
ตรงนี้
ด้วยการส่งต่อความช่วยเหลือที่คุณเคยได้รับ
เรามาดูฟังก์ชันนะครับการใช้งาน
ผ่านกระเช้าขอบคุณ
อันดับแรกเลยนะครับเรามาดูเรื่องของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะขึ้นที่ ไอมิดด้วยนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Apple CarPlay นะครับผมรองรับ Apple CarPlay นะครับ แบบเสียบสายนะครับ สามารถฟังเพลงผ่าน Spotify ผ่านจุ๊บได้หมดนะครับเรามาดูกล้องมองหลังนะครับนี่คือกล้องมองหลังนะครับ ที่เราทำการติดเพิ่มใหม่ๆ เส้นนี้สามารถปรับได้นะครับ ปรับสูงปรับกว้าง ปรับขึ้นสูงนะครับ แล้วแต่ตามสไตล์ของคนขับนะครับ โอเคเรามาดูส่วนหลักๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Google Map นะครับข้ามการใช้งานก่อนนะครับ ตัวนี้จะเร็วมากนะครับ ถ้าเราเชื่อม Hotspot Wi-Fi ไว้นะครับ ถ้าเราเตรียมพร้อมการนำทางมาใช้เวลาเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นนะฮะ ในการที่เราจะเลือกจุดหมายปลายทางนะครับ สมมุติผมจะเลือกไปที่แฟชั่นไอแลนด์เห็นไหมครับปุ๊บมันก็จะคำนวณรวดเร็วมากนะครับ ไม่ต้องรอโหลดนะครับเริ่มได้เลยนะครับ โอเค พร้อมนำทางละเอากลับมาเรามาดูในส่วนของ YouTube นะครับนี่ครับ
แล้วเราทุกคน
YouTube จะเร็วไม่เร็วนะครับ
จะมีปีที่ดีไปด้วยกัน
ให้ดูนี่ครับการไหลนะฮะนี่การเลื่อนนะฮะประมวลภาพเร็วมากนะครับโอเคนี่นะครับ
หาคำตอบให้ทุกคำถามด้วย Google
เต็มจอ ถ้าเราจะแบ่ง 2 จอนะครับ ก็สามารถแบ่งได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ Apple CarPlay Stop ถ้าเราจะแบ่ง 2 จอนะครับ เราก็กดนี้นะครับ กด Play ไปนะครับ แล้วก็กดนี้นะครับ ก็ยังใช้งาน 2 จอได้ปกติไม่มีอืดนะครับ ถ้าเรายกเลิกเราก็ลากมาที่นี่ครับภาพคมชัดนะครับ ตัวนี้หน้าจอ 1280x720 นะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ แม้จะมองด้านข้างนะครับ ด้านนี้ครับ ก็คมชัดได้ปกตินะครับ